สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะก็มีหลายๆคำถามค่ะที่ส่งมาหาผอ.น้อยค่ะสอบถามในเรื่องของในช่วงของวันเวลาในการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะท่านหนึ่งสอบถามผอ.น้อยเข้ามา ค่ะผ่านทางคอมเมนต์นะคะบอกว่าจะครบ60 ปี จะครบ60 ปีในปลายปีหน้าปลายปีหน้าก็คือปลายปี 2567 ค่ะท่านบอกว่าทำอย่างไรจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมาว่าจะครบ60 ปีในปลายปีหน้าปลายปีหน้าค่ะก็ไม่ทราบว่าจะอาจจะเป็นเดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวาค่ะก็คร่าวๆค่ะน่าจะเป็นผอ.น้อย ว่าน่าจะเป็นในช่วงของเดือนธันวาคม 2567 ค่ะท่านสามารถนะคะทำอย่างไรถึงจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะช่วงนี้ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะสำหรับท่านที่สอบถามมา ค่ะสรุปแล้วก็คือท่านน่าจะเกิดในช่วงเดือนธันวาคม 2507 ค่ะท่านน่าจะเกิดในช่วงเดือนธันวาคม 2507 เพราะว่าท่านบอกว่าท่านจะครบ60 ปีในปลายปีหน้าปลายปีหน้าคือเดือน ในช่วงของพ.ศ. 2567 นะจ๊ะเพราะฉะนั้นคร่าวๆผอ.น้อยคร่าวๆให้ก็คือท่าน น่าจะครบ60 ปีในเดือนธันวาคม 2567 เพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยไปที่ไหนไปที่ท้องถิ่นท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไปได้เลยช่วงนี้ไปได้เลยวันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ 21 ธันวาคม 2566 นะคะค่ะไปที่ไหนไปที่ท้องถิ่นอย่างที่นำเรียนค่ะณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านพร้อมเอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีธนาคารได้ทุกธนาคารได้ทุกธนาคารค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องตรวจสอบดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมบัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยังค่ะบางธนาคารถ้าเจ้าตัวไม่ไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบนะคะค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่สอบถามมาจะครบ60ในปลายปีหน้าปลายปีหน้าก็คือ ปลาย ในช่วงของเดือนธันวาคม 2567 ค่ะ ก็คาดว่าท่านน่าจะเกิดในช่วงธันวาคม 2507 นะคะ ค่ะ ก็ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยค่ะ ช่วงนี้เปิดรับลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 นะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมาเลยนะจ๊ะ ผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนค่ะ แล้วสำหรับคำถามที่บอกว่าท่านจะครบ 60 ปีในปลายปีหน้าค่ะ ก็ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้กันเลยในช่วงนี้ แล้วขึ้นแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหนค่ะ ถ้าท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนธันวาคม 2567 นะจ๊ะ ค่ะ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนมกราคม 2568 เป็นต้นไป ยกเว้นถ้าท่านเกิดในวันที่ 1 เกิดในวันที่ 1 ค่ะ ธันวาคม 2507 ค่ะ ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพในเดือนที่ท่านเกิด ในเดือนที่ท่านครบอายุ 60 ปีเลยนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาราคา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะ ก็ใต้คอมเมนต์ส่งมาเลย ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ